ร่วมสร้างนักสำรวจโดย บริษัทปตทจำกัดมหาชน บริษัทบุญรอดบริวเวอรี่จำกัด กลุ่มบริษัทแหลมทองสหการ พี บี แอร์ สายการบินแสนสบาย
อ้าวอยู่นี่เองบุ๊กมาพอดีหลงทางหรือเปล่าบุ๊ก
ไม่อะครับที่พิพิธภัณฑ์ธนาคารแห่งประเทศไทยเนี่ยมีป้ายบอกทางไว้ทุกห้องเลยแถมยังเดินง่ายเดินสะดวกอีกด้วยแต่ที่มาช้าเพราะว่านี่ครับบุ๊กไปหยิบเอกสารมานะครับว่าจะเอาไปทำรายงานซะหน่อย
อืม
แหมขยันจริงๆเลยนะบุ๊กมาเที่ยวทั้งทีอ่ะยังหาหัวข้อไปทำรายงานได้อีก
แล้วบุ๊กคิดจะไปทำรายงานเรื่องอะไร
ก็เรื่องธนาคารแห่งประเทศไทยนะครับพี่พลอยกับคุณลุงเนี่ยช่วยเล่าประวัติความเป็นมาของธนาคารแห่งประเทศไทยให้บุ๊กฟังหน่อยได้ไหมครับ
ได้สิจ๊ะ ธนาคารแห่งประเทศไทยอะนะ มีชื่อเดิมว่าสำนักงานธนาคารชาติ เริ่มตั้งขึ้นเมื่อปีพศ สองพันสี่ร้อยแปดสิบสอง ผ่านมาแล้วต้อง หกสิบหก ปีแน่ และมีคณะกรรมการธนาคารแห่งประเทศไทย โดยมีผู้ว่าการ รองผู้ว่าการ ซึ่งพระมหากษัตริย์ทรงมีพระบรมราชโองการโปรดเกล้าแต่งตั้งเป็นผู้ควบคุมและดูแลกิจการของธนาคาร
เอ๊ะแล้วธนาคารแห่งประเทศไทยเนี่ยมีหน้าที่ทำหน้าที่ต่างๆเหมือนกับธนาคารพาณิชย์หรือเปล่าครับ
มันก็เหมือนอยู่นิดหน่อยนะไอการรับฝากเงินการให้กู้เงินเนี่ยก็เป็นส่วนเล็กๆแต่ว่าไม่ได้ให้กับประชาชนทั่วไปธนาคารแห่งประเทศไทยเนี่ยบทบาทหน้าที่ที่สำคัญก็คือการรักษาเสถียรภาพทางการเงิน ควบคุมดูแลระบบการเงินของประเทศ ให้ดำเนินไปอย่างเรียบร้อยเหมาะสม ทำให้การเงินของประเทศอยู่ในภาวะสมดุลไม่ปล่อยให้เงินหมุนเวียนมากไปหรือว่าน้อยเกินไปแล้วก็ไม่ได้มุ่งหวังผลกำไร
อืมถ้างั้นบุ๊กก็ไปกู้เงินได้สิครับ
ธนาคารแห่งประเทศไทยอ่ะไม่ให้กู้หรือรับฝากเงินกับประชาชนทั่วไปหรอกจ้า เขาอะนะทำหน้าที่เป็นนายธนาคารของรัฐบาลและสถาบันการเงิน เป็นที่ปรึกษาด้านนโยบายเศรษฐกิจของรัฐบาล บริหารเงินสำรองระหว่างประเทศ กำกับดูแลสถาบันการเงิน แล้วก็ออกธนบัตรอีกด้วย
เป็นที่ปรึกษานโยบายเศรษฐกิจให้กับรัฐบาลยังไงเหรอครับ
ก็คือว่าธนาคารแห่งประเทศไทยเนี่ยเป็นผู้ที่ใกล้ชิด แล้วก็คอยดูแลเกี่ยวกับเรื่องเงินเงินทองทองของประเทศนะนะธนาคารแห่งประเทศไทยเนี่ยเป็นองค์กรที่เข้าใจใกล้ชิดเรื่องเศรษฐกิจเงินเงินทองทองของประเทศดีที่สุด จึงทำให้มีหน้าที่รวบรวมข้อมูลวิเคราะห์และก็ประเมินภาวะเศรษฐกิจของไทยและต่างประเทศ เพื่อเสนอแนะนโยบายเศรษฐกิจแก่รัฐบาล ว่าเมื่อใดเนี่ยควรจะใช้นโยบายการเงินแบบไหน จะกำหนดอัตราแลกเปลี่ยนเงินตราต่างประเทศเนี่ยอย่างไรดี จะขึ้นอัตราดอกเบี้ยเพื่อควบคุมเงินเฟ้อหรือไม่
อืมนี่ไงพี่พลอยตรงนี้มีอธิบายเรื่องเงินเฟ้อด้วย
จริงด้วยสิ และยังมีเรื่องอื่นเพิ่มเติมจากในหนังสือสารานุกรมไทยที่พี่อ่านด้วยนะ นี่ไงทุนสำรองระหว่างประเทศ งั้นพี่ขอยืมไปอ่านหน่อยนะ
ได้สิเดี๋ยวบุ๊กไปขอมาใหม่ก็ได้หรือพี่พลอยจะไปขอกับบุ๊กก็ได้นะ
อยู่ตรงไหนหรอ
ที่ ที่พิพิธภัณฑ์ธนาคารแห่งประเทศไทยตรงเคาน์เตอร์ด้านนู้นน่ะเขาไปขอได้แล้วก็มีความรู้มีเอกสารหลายๆอย่างเยอะแยะเต็มไปหมดเลยปะ
ร่วมสนับสนุนรายการโดย บริษัทปตทจำกัดมหาชน บริษัทบุญรอดบริวเวอรี่จำกัด กลุ่มบริษัทแหลมทองสหการ พี บี แอร์ สายการบินแสนสบาย